ต้องแรงๆให้มันถึงสุดข้างล่าง เราจะรู้สึกได้มันถึงแล้ว เต็มที่แกะมาแล้วค่ะ ดันเลยค่ะ push เอานิ้วดันอีกด้านก็ได้ ว้าว ได้แล้วขนมปังรูปดอกไม้ลงไปเรื่อยๆค่ะทำทุกขนาดเลย
อันนี้ใหญ่กว่า อันนี้เล็กกว่าแล้ววันนี้ smaller
smallest
smallest
เออโอ้โหเชฟของเรา อร่อยกับนมข้นหวานค่ะเชฟค่ะทำต่อค่ะ เชฟค่ะ เชฟWAAWAทำต่อค่ะ
เหนียว
โอ้เหนียวค่ะ ว้าเชฟเรากินก่อนเดียวค่ะ ทานนมข้น
ค่อยๆนึกว่าจะนู้ที่ปาดปาดเอฟ
ค่ะเอาอันที่เล็กกว่าวางทับค่ะ ซ้อนชั้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ใช้น้ำเชื่อมรสลิ้นจี่ที่ชอบนะคะราดน้ำเชื่อมลงไปตามชอบ มันฝืดนิดนึงเนาะวางอันเล็กสุดทับไปเลย ใช่แล้วอุ้ยอันเล็กจิ๋ว เชฟของเราต้องชิมทุกอย่างก่อนทำค่ะ อันนี้มืออาชีพจริงๆค่ะ ต้องทดสอบค่ะ ทดสอบแล้วว่ากรอบจริงค่ะอยากเป็นไง อร่อยจนไม่อยากจะพูด เริ่มวางได้เลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงาม เจ๊ของเราชิมก่อนแล้ววางหนึ่งดอกแล้วก็ชิมอีก อันสุดท้ายสุดท้ายแล้วค่ะ